I love to get on. I love to get to one. When the drink
ถ้าเสียงมันยืดยาวหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่เสียงเพิ่งตื่นนอน วันนี้ก็จะมาพูดถึง My Favorite Stone ทั้ง สาม ตัวที่กัสใส่บ่อยที่สุดแล้วกัสชอบมาก แต่คลิปนี้ยังไม่สอนดึงพลังจากหินนะ หนึ่ง กำไลเส้นนี้คือ มูนสโตน ที่สามารถช่วยให้เราสงบนิ่งทางจิตใจ ย้อนกลับไปเมื่อ หก เดือนก่อนใครที่ติดตามเพจกัสจะรู้ว่ากัสมีปัญหาทางจิตมีบาดแผลทางใจนะคะ ถ้าพี่สาวใส่ มูนสโตน มันจะช่วยให้พี่สาวเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เข้าถึงสัญชาตญาณเพิ่มความสามารถทางจิต ตาทิพย์ความคิดสร้างสรรค์ artist ได้หลายคนน่าจะชอบนะถ้าหยิบ มูนสโตน มาใส่ เพราะว่ามันเพิ่มสมาธิในการวาดภาพ อันนี้คือกำไลเส้นแรกของกัสแล้วกัสชอบมันมาก ตัวต่อมาน้องชื่อว่าโรสควอตนะคะ ย้อนความก่อนว่าตัวกัสเองอ่ะนับถือแม่อโฟไดเทวีแห่งความสวยงาม แล้วก็เป็นเทวีแห่งความรักด้วย ซึ่งโรสควอตตอบโจทย์ในการใช้สื่อสารกับแม่อโฟไดเป็นอย่างดี เราสามารถรับพลังความงาม ความรักจากกำไลเส้นนี้ได้นะคะ ถ้าพูดถึงสรรพคุณโดยรวมหินตัวนี้ช่วยในเรื่องมิตรภาพ มันไม่ใช่ความรักที่แบบจำกัดพี่สาวอาจจะรักหมารักแมว รักพ่อแม่รักครูบาอาจารย์ มันจะช่วยส่งเสริมด้านนั้น คนที่มีแฟนหยุด stop ไว้เลยนะ แล้วดูหินก้อนนี้ไว้ดีๆ เพราะว่าถ้าใส่อ่ะบรรยากาศโรแมนติกมันจะเพิ่มขึ้น กัดลองมันกับตัวแล้วปังปังปัง โอ้โหแฮะกูตื่นเลย อันนี้คือ My Favorite Stone เส้นที่สองที่กัดชอบนะคะ ลูกรักเลย แล้วเรามาต่อกันที่หินเส้นที่สามของเรา กัดให้ดูแผลก่อน แผลที่ข้อมือนี้ไม่ใช่แผลอะไรนะกรีดข้อมือตัวเอง มันไม่ดีหรอกอย่าหาทำกำไลเส้นนี้มีชื่อว่า ไทเกอร์อาย นะคะ ช่วยส่งเสริมสัญชาตญาณดิบเสริมความกล้าทำลายความกลัวควบคุมอารมณ์หยินและหยางให้อยู่ในความสมดุล ตัดสินปัญหาเด็ดขาดเหมือนราชินีถือดาบ พี่สาวคนไหนใส่หินก้อนนี้แล้วรับรองมีสมาธิแน่นอนค่ะ
ก็ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ